เร็ว
แน่นอนอะไรก็เป็นอย่าง
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว นี่เราถ่ายอยู่นะ
อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้มันงับเองอ่ะ ห้ามโดนตรงกลางสีเหลือง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้กินพืชแล้ว ต้องไปดูป้ายข้างหน้า จริงๆทางเข้ามันอยู่ข้างหน้า เรามาทางข้างหลังไง เขาจะเขียนบอกข้างหน้าว่ามันคือต้นอะไร อันนี้ถ้าให้ทายมันอาจจะเป็นต้น ใบไม้ที่อยู่ในตระกูลแบบ
อันนี้น่าจะเป็นฝักบัวนะ
บัวเหรอ
ฝักบัวบัวฝัก
อุ้ย ตระกูลใบไงฮะ
บัวขี้นะ
บัว บัวขี้เหรอ อืม
อ๋อนี่แหละ
ต้นนี้เหรอ
งับแล้วไอ้
ต้นอะไรอ่ะ อ่านสิครับ
เรื่องมันงับ มาเนี่ย
หญ้า ถอน บ้องน้อย
จะหาตรงไหน อันนี้แหละ
ไปอ่าน ไปอ่านป้ายข้างหน้าแหละลูก
ที่อ่านไม่เป็น
อ้าว
อ่านไม่เป็น
ปรากฏ
อายุห้าขวบแล้วยังอ่านไม่เป็นไหนอะ
หกขวบแล้ว อ๋อ นี่ทางออก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปลงไป
ใบ ไม้ใบ
หมอ ใบไม้
เขาบอกไม้ใบ
เออไม้ใบ
ทำไมอะใบไม้อะ
ไม้ใบ ใบไม้ นี่เราถ่ายวิดีโออยู่นะ
กูเพิ่งไปไหน
ช่างเขาเถอะ
อยู่น้ำ
อันนี้อะไร อ่านก่อน
ไม่รู้
นี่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  พฤกษศาสตร์พื้นบ้าน ไป ไปดู
เล่นได้
พื้นบ้าน เขาจะจัดสรรว่าพื้นบ้านเชียงใหม่
ไอ้
อุ้ยนี่ใบชะพูไว้กินกับเมี่ยง เมี่ยงคำมัน
ไอ้
เมี่ยงคำมัน
เก็บไทย
หืม จุ๊บ
ไอ้
อุ้ย อย่าเจ็บ
ยุ้ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่สเก็ตบอร์ดมิว
ใช่ ของโบราณ ถ้าอย่าไปจับเลย คนจับเยอะ
มันไปไม่ได้อะ
นี่เข้าไปในบ้านพื้นบ้านนี้เร็ว
มันจะ
ชาวมง
มันจะกัดเหรอ
ไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าชาวมง
มันไม่มีของอะไรเลยอะ
ดูซิว่าบ้านชาวมง
มีแต่แมงมุม
เขาอยู่นี่เห็นไหม เขา เขา เขาต้มน้ำเขาก็ใช้อย่างเงี้ย
มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ เขาก็นอนแค่เนี้ยมินิบ้านเขาอะ
อันนี้คืออันนี้คือ
ที่เก็บของ อันนี้ก็ที่นอนไง
มันไม่มีอะไร
นี่ที่ตำข้าว
มันไม่มีอะไรกัดเลย
นี่ที่เลี้ยงไก่บ้านเขา นี่พื้นบ้านเขาอยู่อย่างนี้แหละ เอาคือ มิวอย่าแกล้งน้อง
มันเจ็บ
มิวขอโทษน้องก่อน อ่ะ ขึ้นไปกับน้องหน่อยเร็ว ปีนขึ้นไปได้เลย
มันทำแบบนี้แหละ
ได้ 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 ได้ครั้งหนึ่งไม่เกินห้าคนขึ้นได้ เขาบอก อืม อ่ะแพทปีนขึ้นไป ไปดูซิข้างในมีอะไร มิวเข้าไปเลย
มัน หล่นอ่ะ
ไม่หล่นไม่หล่น นี่เอาเท้าเหยียบไปเลย แพทระวังเท้ากับกอ
ไม่เอาละ อุ้ยมันขาด
กรอบแกรบกรอบแกรบ
มันหล่นแน่นอน
นี่ลงมาแล้ว นี่อันนี้เขาเวลาเขาเขาเขาเห็นไหม
ไม่ไม่ขอใส่รองเท้าดีกว่า
เอาไป มิวมิวแพทลงมาก่อนเร็ว
แอดเดี๋ยว
เอาไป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 ต่อนู้บ้านมีอีกตั้งหลายหลังนู้ไปขึ้นหลังอื่นก็ได้
อืมละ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  น่าจะเป็นต้นนี้มั้ง เรียกว่า ไม้ใบ
โอ้ย ใบไม้
ไม้ไม้ไม้ใบ รั้ว
<laughs> นี่ถั่วอะไร
รั้ว
ฮะ
รั้ว อ่านไม่ค่อยได้
รัวแหละถูกแล้ว
เนี่ย ทำไมเหมือน
อันนี้นี่นี่ขึ้นไปบ้านกะเหรี่ยง
กะเลีย
อ่าบอกเดี๋ยวจะได้บอกพี่วาถูกว่าขึ้นบ้านพี่วากับพี่ลี่แล้วเร็วบ้านกะเหรี่ยง
บอกว่า บอกว่า เห็นอะไรอ่ะไม่เห็นต้นไม้อะไรอ่ะ
เข้าไปดูเร็วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยแพทริกขึ้นไปก่อน
ถึงขึ้นไปก่อนดีกว่ากลัวมันหักอ่ะ
ไม่หักไม่หักนี่เขาขึ้นได้เขาบอกอยู่เขาเขียนอยู่ว่าขึ้นได้ทีละห้าคนอยู่ ขึ้นไปตา เห็นไหมขึ้นไปเลยแพท
ว้า
เป็นไง
เอาแก่มากเลยปิดประตู
ให้น้องดูหน่อยไหนๆก็ขึ้นแล้วเร็วๆ
โอ้ โอ้เขาแก่มากปิดประตูแล้วนะ
เนี่ย เอาไป เนี่ยบ้านคนเขาอยู่กันอย่างเงี้ย ลงมาเร็วไปไปต่อ
อ้าวทำไมไม่โทรหามาทำไม
เขาไลฟ์สดอยู่
โอ้ โห
ลงมา
ไม่ลงอ่ะ พี่เดี๋ยวตรงนี้ให้เราทำไมกัน
มิวนิกมาม่าพูดถึงว่าเดี๋ยวจะเอาวิดีโอกลับไปให้วาวาดูมาไม่ได้พูดว่าจะที่นี่ข้างบนเขามีสัญญาณที่ไหนล่ะ
นี่ทำไมมา แล้วทำไมจานหมูจะเก็บได้
มา
กิน แกหลุดนะหนึ่งสอง แกหลุดนะ อย่าโดด โดดนะ ห้ามโดดนะ ฮัลโหลโดดนะ
ตัวไม่ได้ ไปพัดมา นี่
มีขนมกินด้วย
ไม่ใช่อันนี้เขาจะให้ดูว่า ชาวบ้านเขาปลูกอะไรกัน ปลูกถั่วปลูกนู่นปลูกนี่
ไม่ได้
ไป
อยากกินอ่ะกินไหม
ยาดองยาดอง
กินไม่ได้
ร้านยาดอง
กินได้ไหม
กินไม่ได้อันนี้เขาโชว์เฉย
ป๊อปคอร์นแต่มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นแล้ว หนูขอตั้งก่อนนะ
อ้าว เราตรงนี้เรา
จะมาร้อน
เราจบตรงนี้ก่อนนะแพทริก
ขยโยหน่อย
ออกทางนี้